ฮันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแบบสั้นๆนะ แบบอยากจะมาขอความช่วยเหลือจากทุกคนจริงๆนะคะ หลายคนก็คงจะรู้แล้วนะคะ ว่าตอนนี้คือด้อมเรามีโหวต JOOX นะคะ งาน JOOX แล้วทีนี้ก็คือ GOT7 กับน้องแบมเนี่ยได้เข้าชิงในสาขา 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกก็คือสาขา Top Social Artist of the Year ซึ่งสาขานี้เขาจะคิดจากคะแนนโหวต 100% จากแฟนเพลงทั่วประเทศนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ เพราะว่าอากาเซ่ก็คือทุ่มกันสุดตัวมากๆ แต่ว่าที่กังวลก็คือสาขาที่ 2 ที่น้องแบมได้เข้าชิงนะคะ ก็คือสาขา Song of the Year ซึ่งสาขานี้เขาจะคิดคะแนนจาก 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือส่วนที่เยอะที่สุดก็จะเป็นจากยอดการฟังเพลงโหลดแล้วก็แชร์เพลงนะคะ โดยยอดเนี้ยจะนับตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมปี 2563 จนถึงปีนี้นะคะ วันที่ 30 เมษายน ปี 2564 ซึ่งตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ 2 วันนะคะ นับยอดการฟังการดาวน์โหลดการแชร์เพลงเนี่ยเป็นระยะเวลา 1 ปี แต่ว่าปัญหาของเราก็คือเพลงพี่ไม่หล่อลวงของน้องแบมเนี่ยเพิ่งปล่อยออกมาได้ไม่ถึงครึ่งปีด้วยซ้ำอะทุกคน แล้วทีเนี้ยเราจะเสียเปรียบตรงนี้มากๆเลย คือดาวอยากให้น้องได้รางวัลนี้ เพราะว่าน้องรู้แล้วว่าตัวเองได้เข้าชิง ก็เลยอยากให้น้องแบมมาได้รางวัลนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือทุกคนนะคะ ช่วยกันเข้าไปกดฟังเพลงพี่ไม่หล่อลวงในแอป JOOX นะคะ ถ้าใครหาเพลงไม่เจอก็กดค้นหาเพลงเลยนะคะ พี่ไม่หล่อลวง กดเข้าฟังเพลงปุ๊บนะคะ กดหัวใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็กดแชร์ หนึ่งวันเราจะแชร์เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วก็กดที่ดาวน์โหลดเพลงด้วยนะคะ เพื่อที่จะช่วยเพิ่มยอดในส่วนของคะแนนสตรีมนะคะ ก่อนที่เขาจะตัดยอดในวันที่ 30 เมษายนนี้แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเข้าไปช่วยกดฟังกันเยอะๆนะคะ อากาเซ่ช่วยกันเยอะๆนะ แล้วก็แฟนเพลงพี่ไม่หล่อลวงนะคะ คนที่ชอบเพลงนี้นะคะ ก็อยากที่จะขอร้องนะคะ ขอให้ทุกคนเข้าไปกดฟังเพลงนี้ใน JOOX กันเยอะๆนะคะ ขอร้องนะคะ อยากให้น้องแบมได้รางวัลนี้จริงๆนะคะ แล้วก็ดาวขอฝากอากาเซ่ทุกคนนะคะ ช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการช่วยในการสตรีมเพลงพี่ไม่หล่อลวงของน้องแบมใน JOOX ด้วยนะคะ อยากฝากทุกคนช่วยกันแชร์ แล้วก็ช่วยกันฟังกันเยอะๆนะคะ อยากให้น้องได้รางวัลนี้จริงๆค่ะ โอเคแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ว่าเป็นส่วนของการโหวตนะคะ การโหวตก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ มัน 20% แล้วก็ตอนนี้ก็คือน้องก็คะแนนก็ค่อนข้างที่จะโอเค ก็ใครที่อยากจะโหวตก็สามารถโหวตได้นะคะ แล้วก็ฝากอีกอันนึงนะคะ ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือในส่วนของ Top Social Artist of the Year นะคะ มันจะเป็น สาขาของวงนะ GOT7 ก็เข้าชิงทั้งวงเลย ก็อยากให้ทุกคนไปช่วยโหวตเหมือนกันนะคะอันนี้เขาก็จะนับเป็นคะแนนโหวตโดยเฉพาะเลย วิธีการโหวตนะคะ ใครที่ยังไม่ทราบวิธีการโหวตเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์วิธีการโหวตให้ใต้คลิปนี้นะคะ วิธีการโหวตเราไม่ได้สอนโหวตนะคะ เนื่องจากที่ว่ามันมีปัญหา ต่างๆมากมายนะคะเราก็เลยไม่ได้สอนโหวตก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาแค่นี้ค่ะ อยากฝากทุกคนจริงๆนะคะ ช่วยกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ